มะลิสวมหมวกกันน็อกขนาดเล็ก ยืนอยู่ข้างจักรยานสีฟ้าสดใสในสวนสาธารณะ
วันนี้ฉันจะหัดปั่นจักรยานให้ได้
มะลิเริ่มปั่นจักรยานในสวนสาธารณะที่มีต้นไม้และดอกไม้
เริ่มแล้วนะ ไปเลย
มะลิยิ้มอย่างมั่นใจในขณะที่ปั่นจักรยาน
ว้าว ฉันทำได้แล้ว
ใบหน้าของมะลิเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนก
เอ๊ะ เบรกอยู่ไหน
มะลิตกใจขณะวิ่งผ่านต้นไม้ จักรยานเกือบจะชนก้อนหิน
ช่วยด้วย ฉันหยุดไม่ได้
มะลิบินออกจากจักรยานกลางอากาศแบบตลกตลกพร้อมดวงตาที่ประหลาดใจ
ว้าย
มะลิมีรอยขีดข่วนเล็กน้อย จับเข่าไว้ ดูเศร้าและพ่ายแพ้
โอ๊ย เจ็บจังเลย
กระต่ายปลอบโยนมะลิ พร้อมกับตบไหล่ของมะลิเบาๆ
ไม่เป็นไรนะมะลิ ล้มก็ลุกได้นะ
มะลิลุกขึ้นยืนอย่างกล้าหาญ ปัดฝุ่นออกใบ มองอย่างมุ่งมั่น
ก็ได้ ฉันจะลองอีกครั้ง
มะลิขี่จักรยานอย่างราบรื่น พร้อมกับกระต่ายที่วิ่งไปข้างๆ ทั้งสองยิ้มอย่างมีความสุข
ฉันทำได้แล้ว ขอบคุณนะ
คติประจำใจ ล้มได้ แต่ต้องลุกให้ไว แล้วไปต่อ